ยพบหญิงงาม และมีความสามารถด้านการสู้รบอย่างนี้มาก่อนเลย นี่คงเป็นลิขิตฟ้าจริงๆ
อันบุรุษนี้ใช่ว่าจะเชื่อใจได้แค่เพียงลมปากและความไพเราะแห่งน้ำเสียง
ตัวพี่นี้ถือคำสัตย์ เป็นคุณธรรมประจำใจ เหนือกว่าสิ่งใด
ถ้าหากวาจาที่พระองค์กล่าวมานี้จะเป็นคำสัตย์จริง กาลเวลา คงจะเป็นเครื่องพิสูจน์เอง
เอ๊ะ นี่หอมกลิ่นดอกไม้ใช่ไหม ดอกอะไรเนี่ย ช่างกลิ่นหอมรันจวนใจเหลือเกิน โอ้โห ต้นอะไรเนี่ย ออกดอกสีเหลืองนวล บานสะพรั่ง ช่างงดงามอะไรเช่นนี้
พวกเราเรียกว่า ดอกลำดวนจ้ะ
ฮะ ดูสิ เกิดขึ้นหนาทึบเป็นดงเลย ช่างน่าอัศจรรย์ใจอะไรอย่างนี้ ข้าขอสาบาน ต่อรุกขเทวาในดงดอกลำดวนแห่งนี้ว่า หากข้าสามารถสร้างความเป็นปึกแผ่น ให้จักรวรรดิกัมพุชได้ ข้าจะยกย่องเทิดทูนปราณวตี ให้เป็นขัตติยนารี อัครมเหสีแห่งชัยราชา และจะขอนำลักษณะแห่งดอกลำดวนนี้ สลักไว้ตามซุ้มประตูโคปุระสืบไป
ไม่เอาแล้วเลยเถิดไปใหญ่แล้ว คนอะไรมาสาบานกับดอกไม้ต้นไม้ มีที่ไหนเพคะ ดอกไม้ต้นไม้จะฟังคำสาบานรู้เรื่อง
พี่ขอใช้ดอกลำดวนช่อนี้ แทนไมตรีจิตอันบริสุทธิ์ของพี่ หากแม้นรุกขเทวา ที่สถิตในดงลำดวนแห่งนี้ ทราบเจตนารักแท้ของพี่ ที่มีต่อปราณวตีแล้ว จงแสดงปาฏิหาริย์ให้บังเกิดเถิด
ว้าย อุ๊ย
พระเจ้าชัยวรมันที่สองและปราณวดี ได้แสดงไมตรีจิตแห่งรักต่อกัน ด้วยความอ่อนน้อมงดงามใต้ต้นลำดวน
ว้าย อะไรนะ อุ๊ย ข้าเปล่านะ ข้าบอกแล้วว่าให้หลบดีๆ เจ้านั่นแหละที่ชนพวกข้าออกมา
อ้าว โทษกันซะงั้นมมมฉันเปล่านะพะยะค่ะ มามามาเก็บดอกลำดวน เออ ข้าก็มีช่อดอกลำดวนให้เจ้าเหมือนกัน แต่ข้าคงไม่ต้องสาบานนะ
ข้าก็ได้เหรอ นึกว่าจะไม่ได้ รอตั้งนานน่ะ
<laughs> ดูสิ สองคนนั้นเขามีหนุ่มๆมาจับจองแล้ว ก็คงเหลือแต่เจ้าคนเดียวแล้วละ
นี่ เป็นผู้ชายหรือเปล่า เห็นไหม คนอื่นเขาทำอะไรกัน
จริงๆตัวข้าก็ไม่ค่อยได้คุยกับผู้หญิงเท่าไหร่ ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี แต่ข้าก็เตรียมดอกไม้มาให้เจ้านะ
อุ๊ย สงสัยข้าคงได้ดอกลำดวนช่อใหญ่กว่าคนอื่นๆแน่เลย
ข้า ข้าเตรียมดอกบัวไว้ให้เจ้านะ
อ้าว ดอกบัวเหรอ เอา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 บัวก็บัว ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยอะ